สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโตชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าในเทปนี้เนี่ยมีอะไรมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันบ้างนะฮะ ข่าวแรกนะฮะก็เป็นข่าวดีสุดๆสำหรับแฟนเกมผีชีวภาค 5 นะครับที่รอคอยกันอย่างยาวนานนะฮะว่าเมื่อไหร่จะนำเกมภาคนี้นะครับออกจากระบบเกม for Windows Live มาลง Steam สักทีนะฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าข่าวนี้จะเป็นจริงแล้วนะครับเพราะล่าสุดในฐานข้อมูลของ Steam นั้นได้ทำการอัปเดต Achievement ของเกม Resident Evil 5 นะครับเข้าไปในฐานข้อมูลของ Steam เป็นที่เรียบร้อยนะครับแถมยังมี Achievement ของภาค Gold Edition ด้วยนะครับที่เคยวางจำหน่ายเฉพาะบนเครื่องคอนโซลยุคที่แล้วอีกด้วยนะนั่นแสดงว่าผู้เล่นน่าจะได้เสียซื้อภาคเสริมอย่าง Lost in Nightmare เพิ่มกันอีกก็เป็นได้นะฮะกำหนดการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการนั้นยังไม่เปิดเผยนะครับซึ่งต้องรอกันต่อไปนะฮะ ข่าวต่อไปนะครับก็มีอันต้องเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปอีกแล้วนะฮะสำหรับเกม Racing สุดอลังการอย่าง Project Cars นะฮะที่ถูกเลื่อนไปจากวันที่ 17 มีนาคมนะฮะไปเป็นวันที่ 2 เมษายนบนระบบ PC นะฮะและวันที่ 7 เมษายนบนเครื่อง Next Gen Console นะฮะซึ่งคราวนี้ทางทีมงานบันไดนำโคนะฮะได้ออกมาให้เหตุผลว่าที่ต้องเลื่อนออกไป พวกเราจำเป็นต้องตรวจสอบเกมในขั้นตอนสุดท้ายว่าตัวเกมนั้นออกมาดีอย่างที่ต้องการหรือไม่นะครับซึ่งการตัดสินใจเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปนั้นสำหรับพวกเราเป็นเรื่องที่ลำบากใจอย่างมากนะฮะและเราก็อยากให้เกมออกมาดีที่สุดและการเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปก็เพื่อให้เราสามารถขัดเกลาตัวเกมให้ออกมาดีสมกับที่แฟนเกมต้องการอย่างแน่นอนซึ่งถ้าใครยังรอกันอยู่นะฮะก็คงต้องรอกันไปอีกสักพักหนึ่งนะฮะ ข่าวต่อไปนะฮะมาสักทีนะครับสำหรับ DLC จากเกมเขย่าขวัญนะฮะของอดีตผู้สร้างเกมในตำนานอย่าง Resident Evil นะฮะที่นานจนแอบนึกว่าหายไปแล้วนะฮะ DLC ของเกม The Evil Within นะฮะในชื่อว่า The Assignment ที่คราวนี้นะครับผู้เล่นจะได้รับบทเป็นนักสืบหน้าใหม่นะฮะหนึ่งในทีมงานของพระเอกในภาคหลักอย่างจูลี่คิดแมนนะฮะที่คราวนี้เราจะได้รู้กันว่าระหว่างทางก่อนที่เธอจะมาเจอเซบาสเตียนได้เจออะไรมาบ้างนะฮะซึ่งดูจากทรงแล้วน่าจะเน้นความหลอนมากกว่าภาคหลักพอสมควรเลยนะครับกำหนดการวางตลาดของ DLC ตัวนี้อยู่ในเดือนมีนาคมนี้แน่นอนครับผม ข่าวต่อไปนะฮะในที่สุดก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับระบบการเล่นที่โดดเด่นนะครับจากเกมระเบิดภูเขาเผากระท่อมสุดมันอย่าง Just Cause 3 นะฮะออกมาเสียทีนะฮะซึ่งจากข้อมูลในชุดนี้นะครับผู้เล่นจะยังได้รับบทเป็นริโก้นะฮะสายลับผู้บ้าระห่ำคนเดิมนะฮะคราวนี้เขาจะมาตะลุยในเมืองเมดิซีนะครับเมืองสมมุติในเขตทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะฮะซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าเมืองพานาวในภาคที่แล้วมากขึ้นไปอีกนะครับมีอาวุธใหม่อย่าง The Fire Leash นะฮะที่เป็นเครื่องยิงจรวดสามารถล็อกเป้าหมายแบบตรวจจับความร้อนได้นะฮะอุปกรณ์ใหม่ๆอย่าง wingsuit นะฮะและตะขอเกี่ยวที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับและระดับความยากของเกมก็จะปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมของผู้เล่นนะฮะรวมไปถึงระบบฟิสิกส์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อเสริมความหายนะให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งจากแค่อ่านข้อมูลแบบนี้นะครับก็อยากเล่นจนแทบทนไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะฮะ ข่าวสุดท้ายนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้การผลักดันวงการเกมด้วยเกมที่มีชื่อเสียงในอดีตถูกกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะเพราะล่าสุดทาง Square Enix นะครับก็ได้เปิดโครงการที่มีชื่อว่า Collective นะฮะเปิดโอกาสให้ทีมพัฒนาที่มีความสนใจที่จะพัฒนาเกมที่มีชื่อเสียงในอดีตนะครับอยู่ในสังกัดของพวกเขาอย่าง Jax นะฮะ Fear Effects Anachronox นะครับซึ่งพวกเขายังบอกอีกว่าถ้าหากมีทีมงานอินดี้อื่นๆสนใจกันมากๆเนี่ยก็จะเปิดให้เข้ามาพัฒนาเกมอื่นๆที่มีอยู่ได้อีกด้วยนะฮะและจะช่วยสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนบางส่วนอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับก็หมดแล้วนะฮะสำหรับข่าวสารที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆสามารถติดตามข่าวสารอัปเดตได้ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS Eidos Interactive นะฮะเป็นค่ายเกมจากประเทศอังกฤษนะครับที่มีผลงานขึ้นชื่อมากมายอย่าง Tomb Raider นะฮะและ Hitman นะครับต่อมาได้ถูกซื้อและรวมบริษัทเข้ากับเกมยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นอย่าง Square นะฮะก่อนที่จะมาเปลี่ยนชื่อเป็น Square Enix Europe จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ